โชคลาภสำหรับชาวราศีกุมนะครับประจำวันที่ 16 กันยายนนี้นะครับ ชาวราศีกุมโชคของคุณมาจาก จริงๆเนี่ยกุมให้ตามเลขเดิมไปเรื่อยๆนะครับให้ตามเลขที่คุณตามอยู่เลขที่คุณเสี่ยงอยู่ทุกเดือนนะฮะให้ตามไปเรื่อยๆแล้วก็ ไม่ต้องคาดหวังรางวัลใหญ่ เพราะราศีกุมถูกบ่อยก็จริงแต่จะได้แบบเล็กๆน้อยๆเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวซื้อมาหลายคู่แต่ไอ้ที่ถูกคือคู่ที่ ซื้อมาคู่เดียวใบเดียวอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องซื้อเยอะนะครับเพราะว่าถึงคราวลำบากเดือดร้อนจะถูกมีโชคให้ได้ใช้แต่ถ้าไม่จำเป็นบางทีก็จะถูกมาแค่พอเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับแต่ดาวโชคยังคงเดินดีและยังคงเดินดีอยู่ แต่ถ้าผิดหวังกับรัฐบาลไทย ลองไปดูลาวกับฮานอยก็จะช่วยได้ในงวดนี้ครับเด่นอะไรมี5กับ6นะครับ ช่วงนี้นะครับ ชาวราศีกุมพักเรื่องการเดินทางไว้ก่อน จะไปไหนจะเดินทางอะไรถ้าไม่จำเป็นไม่ไปไม่จำเป็นไม่อยากไปเที่ยวอย่าเพิ่งไป เพราะมีโอกาสจะเจออุปสรรค ทั้งในเรื่องของการเดินทางทั้งในเรื่องของดินฟ้าอากาศทั้งในเรื่องของอุทกภัย นะครับไปเที่ยวป่าเจอน้ำป่าอะไรประมาณนี้นะฮะหรือยานพาหนะเสียต้องซ่อมต้องดูแลเสียเงินหมดไปกับเรื่องเหล่านี้ เลยทำให้ชาวราศีกุมไม่เหมาะกับการเดินทางไกลแต่ถ้าจำเป็นต้องไปจริงๆ ก็ อาราธนาหลวงปู่ทวดติดไปด้วยพระนิรันตรายพระไพลีพินาศติดตัวไว้ก็จะช่วยแก้เคล็ดให้ดีขึ้นนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยการงานการเงินต้องถือว่าไม่เด่นมันเหมือนเป็นช่วงพัก นะครับพักในสิ่งที่เราบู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 ทำมาช่วงนี้มันเหมือนช่วงรอจังหวะรอการงานรอการเงินรอคำตอบรองานใหม่แต่ถามว่าได้ไหมได้แต่ยังไม่ถึงเวลานะครับเพราะอะไรอะไรมันจะช้านิดหนึ่งแต่การเงินดีเหรอดีนะครับยังมีคนให้โอกาสอยู่ไหมมีแต่การงานเป็นยังไง เอาหน่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นช่วงนี้รอจังหวะหน่อยถึงแม้บางคนตกงานเอาน่ะยังมีคนให้ใช้เงินยังมีบ้านให้อยู่ยังมีข้าวให้กินไม่เดือดร้อน แต่ช่วงไหนที่พีคที่สุดปลายปีพีคแน่นอนรอนิดหนึ่งละกันชาวราศีกุมนะครับ ไพ่พยากรณ์บอกชาวราศีกุมเอาไว้ว่า ไพ่ตรัสรู้ ดังนั้นเนี่ยกว่าจะตรัสรู้ได้กว่าจะสำเร็จได้อุปสรรคมันต้องเยอะมามันต้องผจญก่อนดังนั้นชาวราศีกุมได้ไพ่ที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าจังหวะชีวิตของคุณตอนนี้มันดูนิ่งมันดูเงียบแต่ก็ไม่แย่ คือคุณอาจจะดูนิ่งดูเงียบถ้าเทียบกับคนอื่น ถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมาขออภัย แต่ถ้ามองดูดีๆคุณดีกว่าทุกคนที่ประสบปัญหาอยู่คนรอบตัวคุณแย่กว่าคุณเยอะแต่ชาวราศีกุมคุณกลับมีเรื่องที่ดีมากกว่าคนอื่นตั้งเยอะอย่างนั้นถ้าเช่นนั้นอย่าน้อย นะครับทำบุญกับอะไรดีทำบุญกับหนังสือสวดมนต์ทำบุญกับสถานศึกษาทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับคุณหมอ จะช่วยให้คุณนั้นได้รับข่าวดีมีเรื่องดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ